เยอะมาก
อันนี้เป็นงานฝีมือ ชาววัง
วางใส่วางเยสด
วังยายสด อันนี้ฝีมือระดับชาววังเลย เนี่ยวังยายสด ดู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 
อยากกินคำขนาดไหนเราก็ม้วนเอานะ
นี่ ดูกันจะจะนี่
นี่มึง
ฝีมือชาววังยายสด นี
นี่เห็นไหม่ คือถ้าทำถวายพระเนี่ยถึงจะน่าติดคอกันทีเดียวเชียว เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
อ่า
ช้อนนี้
อ่า
นี่นะ
อ่า
เราดูให้มันดูดีนิดนึงนะคะ
มาอีกดูดิ
จะได้กินง่าย นี่
นี่ค่ะโห ชาววังมาเองอ่ะ อีกสักหน่อยเดี๋ยวไม่อิ่ม หมุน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 
ไม่ใช่ดอกกุหลาบนะเขาเรียกกลหอย อันนี้ดอกกุหลาบที่บานแล้ว
นี่นี่ หอยอะไรก็ไม่รู้
ใช่
เธอเรียกใหญ่หน่อย
<laughs> ใช่หอยเชอรี่
นะ อันนี้น้ำยาแม่จำปาทำเองนะคะ น้ำยาปลา
เฮ้ยไปกินกันดิ
โอ้ปลาอะไรอะยาย
ไม่กิน
ยายปลาอะไร
ยายทำน้ำยาปลาอะไรอ่ะ
น้ำยาปลา ใส่สูง
น้ำยาปลาโสม ปลาโสมก็หน้าตาคล้ายปลาช่อน คือถ้าเราชอบกินเยอะๆเราก็ นะ จะมีผัก
ให้แม่ขนมจีนให้แม่หน่อย
นี่อะไรเนี่ย เอ่อ หอม
กะหล่ำปล
ลำปี
ี
ผักกาดดอง
ตรงนี้แหละ
ถั่วพู
ใช่เนี่ยในถ้วยเนี่ย
ถั่วฝักยาว
ยาว
หนึ่งจับ
มันจะผักเป็นแบบ นี้ผักดองนะคะ
วางก่อนที่มืออ่ะโอ้เอามาวาง
มันจะวางไงแม่วางให้ยัง
นี่ผักกาดดอง
อ่ะตรงนี้ก็ได้
แมงลักปลูกเอง
หนึ่งจับ เนี่ยมาไม่มือเลยมือเลย
แมงลักจากโคกหนองนาเรา
เอาน้ำท่วมไม่ตาย
หนึ่งเชียร์หนึ่งชั้นอ่ะหนึ่งชั้น
อันนี้อยู่ตรงโคก
หนึ่ง
เหลืออยู่เนี่ยเหลือต้นนึง
ชั้น สอง ชั้นนะ
แตงกวา เรามากินกันเลย
ไม่ เออมา หมดเลย
สองคนแม่ลูกมีไหม
เดี๋ยวแม่ อะไร
โอ้โหไม่ต้องไปเช็ดมือไม่ต้องเช็ดมือ เอาไป ไม่เอาแล้ว
ไว้
ไปตักผักใส่แล้วก็ตักน้ำ
แม่จะกินตากันไหนอ่ะ
ค่ะ
เดินอ้อมไปที่ลุงอ่ะ
ไปลองชิมฝีมือแม่จำปาสิ
ตักผักใส่มา
เด็ดไหม
อ้อมไปอีก
พริกเกาะนิดนึงนะคะ
ห่างๆเลยก็ได้ ตักผักใส่มา
ผักหลาย
เอ๊ะ
ภาษามา
ฝนตกไม่ได้เลย
เดี๋ยวกลับบ้านนะ แล้วเย็นมาดับเลยนะ เดี๋ยวไอ้นี่
เราต้องมาลองชิมซะหน่อย เล็ก อันนั้นอะไรพ่อน้ำปลาต้ม
อืม
น้ำปลาต้ม